สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูเรื่องการคำนวณหาขนาดและทิศแรงลัพธ์นะคะสำหรับแรงที่มากกว่า 2 แรงขึ้นไป คราวที่แล้วเราเรียนกันไปนะคะการแตกแรง ขั้นตอนการแตกแรงก็คือเราจะพิจารณาที่มุมเป็นหลักนะคะ ถ้ามุมใดชิดแกน x แรงในแกนนั้นจะเป็นคอส ถ้าแรงใดชิดแกน y แรงแกนนั้นก็จะเป็นคอสเหมือนกัน ก็คือถ้ามุมใดมุมหนึ่งชิดแกนใดแกนหนึ่ง แรงในแกนนั้นก็จะเป็นคอสนะคะดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ก็คือจะเป็นหน้า 40 นะคะ เป็นแบบฝึกหัดข้อที่ 2 โจทย์บอกว่าจงคำนวณหาขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์ โดยที่มีแรง 4 แรงนะคะ F1 มุมอยู่ในแนวแกน x มีแรงเท่ากับ 30 กิโลนิวตัน อันนี้นะคะ F2 แรงอยู่ระหว่างแนวแกน x กับแกน y แต่มุมชิดแกน x แรง F2 มีขนาด 20 กิโลนิวตัน F3 มีแรงชิดในแนวแกนลบ x เท่ากับ 8 กิโลนิวตัน F4 มีแรงเท่ากับ 10 กิโลนิวตัน มุมชิดแกน y ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ก็คือการแตกแรงให้อยู่ในแนวแกน x กับแกน y F1 ก่อนนะคะ F1 เท่ากับ 30 กิโลนิวตัน แรงอยู่ในแนวแกน x เพราะฉะนั้นเราก็แตกแรงเป็น F1x กับ F1y นะคะ แกน x ก็เท่ากับ 30 กิโลนิวตัน ทีนี้แรงเนี่ยมันอยู่ในแนวแกน x อยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่ในเส้นตรงแนวแกน x แกน y ไม่มีเราก็ใส่เป็น 0 นะคะ x เป็น 30 y เป็น 0 ต่อไป F2 F2 เนี่ยมุมชิดแกน x เพราะฉะนั้นเวลาเราแตก F2 นะคะก็ได้เป็น F2x กับ F2y แรง F เท่าไหร่ 20 กิโลนิวตัน เราก็มาใส่นะคะ F2 20 กิโลนิวตัน มุมชิดแกน x F2 นะคะ มุมชิดแกน x เพราะฉะนั้นแรงในแกน x ก็จะเป็น cos เพราะฉะนั้นก็เป็น F2x เท่ากับ 20 กิโลนิวตัน cos มุมเท่าไหร่ มุม 40 เราก็ใส่ไปมุม 40 ถ้าอันนึงเป็น cos อีกอันนึงก็ในแกน y ก็ต้องเป็น sin ก็เป็น sin 40 ง่ายๆนะคะ ดูว่ามุมเซตาชิดแกนใด แรงในแกนนั้นเป็น cos ในที่นี้ชิดแกน x แรงแกน x ก็เป็น cos แกน y ก็เป็น sin แล้วนักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมา ต่อไป F3 F3 มุมอยู่ในแนว มุมไม่มีนะคะ เส้นตรงอยู่ในแนวแกน ลบ x เพราะฉะนั้น F3 ในแกน x ก็จะเป็นลบ8กิโลนิวตันนะคะ เพราะมันอยู่ฝั่งลบก็เป็นลบ แรงในแกน F3y ไม่มีก็ใส่เป็น0เพราะว่าดูนะคะ แรงมันอยู่ในแนวแกน เพราะฉะนั้น x เป็นลบ8 y ไม่มีก็ใส่เป็น0เข้าไป ต่อไป F4 มุมชิดแกน y ถ้ามุมชิดแกน y เวลาเราแตกแรงนะคะ F4y ก็จะกลายเป็น cos ก็จะเป็นแรง 10 แล้วก็เอา 10 มาใส่ 10 กิโลนิวตัน มุมชิดแกน y แกน y ก็เป็น cos 60 องศา ถ้า y เป็น cos x ก็ต้องเป็น sin แล้วนักเรียนก็ดูเครื่องหมาย ตรงนี้นะคะ x ลบ y ลบ เพราะฉะนั้นเวลาทำอย่าลืมใส่เครื่องหมายทั้งคู่ x ลบ y ลบ แล้วก็กดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 การรวมแรง เวลารวมแรงเราจะรวมแรง x ก็รวมแกน x y ก็รวมแกน y นะคะ คิดเครื่องหมายบวกลบด้วยเรามาดูแกน x ก่อนนะคะ แกน x มีอะไรบ้าง มี 30 บวก 15.32 ลบ8 ลบ 8.66 แล้วก็มาใส่ค่ะเนี่ย30 15.32 ลบ8 ลบ 8.6 แล้วก็กดเครื่องคิดเลขมาได้ 28.66 ต่อไปดูแกน y แกน y มีอะไรบ้าง แกน y ก็มี 0 มี 12.86 มี 0 แล้วก็มีลบ 5 นะคะ เรียงกันมาใส่ 0 บวก 18 12.86 บวก 0 ลบ 5 แล้วก็กดเครื่องคิดเลขมาได้ 7.86 ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 ก็คือหาแรงลัพธ์นะคะ R เท่ากับเอาแรงที่เรารวมได้เมื่อกี้นี้ในแกน x แกน y มายกกำลังสองนะคะ แกน x เราได้ 28.66 ตรงนี้นะคะมายกกำลังสองบวกด้วยแกน y คือ 7.86 มายกกำลังสองทีนี้เวลากดเครื่องคิดเลขนะคะ นักเรียนต้องใส่ square root แล้วก็ต้องใส่วงเล็บด้วยนะคะ ถ้าใส่ root อย่างเดียวแล้วไม่ใส่วงเล็บค่ามันจะผิดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเวลาใส่ square root ต้องใส่วงเล็บให้มันด้วย แล้วกดเครื่องคิดเลขออกมาได้ 29.72 กิโลนิวตันนะคะ ต่อไปข้อ 4 หามุมของแรงลัพธ์ สูตรมันเซตาเท่ากับ arc tan เอาแรงแกน y หารแกน x ทีนี้เวลากดเครื่องคิดเลข ต้องใส่วงเล็บด้วยนะคะ หามุมกดไงกด shift แล้วก็กดแทน แล้วก็ใส่วงเล็บ แล้วก็ตัวเลขหารกัน แล้ววงเล็บปิดนะคะ แล้วก็เท่ากับ shift tan ใส่วงเล็บ ตัวเลขหารกันวงเล็บปิด แล้วก็เท่ากับ ในที่นี้ tan shift tan แล้วก็ตัวเลขแกน y ขึ้นก่อนนะคะ แกน y คือ 7.86 กิโลนิวตัน แกน x ก็คือ 28.66 หารกันนะคะ กดเครื่องคิดเลขก็ได้มา 15.33 องศานะคะ ดูตัวอย่างถัดไปค่ะ อันนี้ไม่มีในหนังสือนะคะ ตัวอย่างที่2จงหาแรงลัพธ์และทิศของแรงลัพธ์ ดังรูป ในข้อนี้มันจะมีแรงทั้งหมด3แรงคือแรง F1 70 นิวตัน มุม 50 องศาชิดแกน x F2 มุม 30 องศาชิดแกน x แล้วก็ F3 10 นิวตัน อันนี้จะง่ายๆนะคะ เพราะว่ามีแต่ชิดแกน x ขั้นตอนที่1แตกแรง F1 ก็เป็น F1x กับ F1y แรงเท่าไหร่แรง 70 นิวตัน แล้วก็ 70 มาใส่นะคะ ต่อไป cos เพราะว่ามุมชิดแกน x ตรงนี้เราก็ให้เป็น cos มุมเท่าไหร่มุม 50 เราก็เอา 50 มาใส่ ถ้า 1x เป็น cos 1y ก็ต้องเป็น sin แล้วเรากดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ ได้ 45 กับ 53.62 ต่อไปดู F2 ชิดแกน x เหมือนกัน แต่ว่าค่าแรงในแกน x มันจะเป็นลบนะคะ y ก็เป็นลบทั้งคู่ เพราะฉะนั้นอันนี้ f2x แรงที่ให้มาคือ 20 นิวตัน เราก็ใส่ไปเป็นลบทั้งคู่เราก็ใส่ลบ มุมมันชิดแกน x เพราะฉะนั้นแรงในแกน x ก็เป็น cos ในแกน y ก็เป็น sin มุมเท่าไหร่มุม 30 เราก็ใส่นะคะ แล้วกดเครื่องคิดเลขออกมา ต่อไป F3 F3 อันนี้นะคะ มุมไม่มี แรง F3 อยู่ทับแนวแกน y เพราะฉะนั้นแกน x ก็เป็น 0 แกน y ก็เป็น 10 แต่ y เป็นลบ เพราะฉะนั้นก็ใส่ลบ 10 ต่อไปขั้นตอนที่ 2 การรวมแรง รวมแรงนะคะ เอาแรงที่ได้ในแกน x แกน y มารวมกันแล้วก็ใส่เครื่องหมายด้วย แกน x มีอะไรบ้าง แกน x ก็มี 45 ลบ 17.32 แล้วก็ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็น 45 ลบ 47.32 บวก 0 ก็ได้ 27.68 แกน y แกน y มี 53.62 ลบ 10 แล้วก็ลบ 10 แกน y นะคะ เมื่อกี้นี้ 53.62 ลบ 10 ลบ 10 ก็ได้ 33.62 ต่อไปพอเราได้ค่าแกน x แกน y แล้วนะคะ เราก็มาหาคำตอบ หาแรงลัพธ์ r r เท่ากับเอาผลรวมของแรงในแกน x แกน y เอามาใส่ square root นะคะ แกน x เท่ากับ 27.68 ยกกำลัง2บวก แกน y ก็คือ 33.62 ยกกำลัง2ถอด square root ออกมาได้ 43.55 อย่าลืมใส่วงเล็บด้วยนะคะ ต่อไปหามุม สูตรเซตาเท่ากับ arc tan เอาแรงในแกน y ขึ้นก่อนนะคะ แล้วหารแกน x แล้วก็เท่ากับ arc tan y ก็คือ 33.62 นะคะเนี่ย y 33.262 x ก็คือ 27.68 27.68 แล้วก็เอามาหารกันเท่ากับ 50.53 องศา เพราะฉะนั้นเวลากดตรงนี้อย่าลืมกด shift ก่อนนะคะ shift tan วงเล็บ แล้วตัวเลขหารกันแล้ววงเล็บปิดค่ะ อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัด ก็จะมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ เป็นข้อที่ 13 ในหน้า 42 ในหนังสือนักเรียนนะคะ โจทย์ให้หาขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์ดังรูป อันนี้ก็จะเหมือนกับตัวอย่างที่ครูสอนไปตัวอย่างแรกนะคะ มี F1 แรง 20 กิโลนิวตัน F2 25 กิโลนิวตัน มุมชิดแกน x F3 อยู่ในแนวแกนลบ x เท่ากับ 10 F4 เท่ากับ 30 กิโลนิวตัน มุมชิดแกน y คำตอบอยู่นี่นะคะ ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 มีแรงทั้งหมด 3 แรง มีแรง F1 10 นิวตัน F2 12 นิวตัน F3 6 นิวตัน มุมนะคะ F1 อยู่ในแนวแกน x F2 อยู่มุมอยู่ชิดแกน x F3 มุมชิดแกน y เพราะฉะนั้นเวลาแตกแรงดูด้วยนะคะ อันไหนเป็น cos ไหนเป็น sin ต่อไป F3 อันนี้ก็จะเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ มีแรง F1 120 อยู่ในแนวแกน x F2 ชิดแกน x F3 ก็ชิดแกน x ง่ายๆค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งมาด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องโมเมนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ